โอ้ย เมื่อวานเนี้ยตอนเย็นนะ ยังเห็นไอ้ทองอยู่เลย เมื่อคืนนี้วิ่งตามหาทั้งคืนยังไม่เจอเลย เออ รักษาหมดไปเป็นพันสองพัน พอหายปุ๊บ ไอ้เหลือมาไปแดกแน่ๆเลยไอ้ทองเนี่ย เดี๋ยวต้องคอยระวังไอ้พวกนี้เนี่ย เหลือมงูเหลือมอาละวาดอีกแล้วเนี่ย แถวบ้านฉันเนี่ย เอาไอ้ทองฉันไปแดกแล้วเนี่ย เออเป็นตาเหลียโตนแท้บอกทอง เพิ่งจะหายจากการอันนี้ เรียบร้อยเลย เพราะแมวฉันพอถึงเวลากลับบ้านกลางคืนเนี่ยเขากลับกันทุกตัวนะ นอกจากจะมีเหตุอย่างนี้แหละ ไอ้เหลือมาเอาทองไปแดกแน่ๆเลย